ฟังสัญญาณแตรจากทาง แล้วก็หนึ่งในนั้น
ต่อให้นะ พี่ปุ้มมาแล้วน้องพลอยน้องพลอยรอบแรก พี่ปุ้มมาแล้ว
นักกีฬาคลาส B และก็คลาส C นะครับที่จะลงทำการแข่งขันลุยๆนะครับ หลายท่านเป็นครูบาอาจารย์หลายท่านเป็นตำรวจเป็นทหารครับวันนี้เป็นนักจักรยานครับ มาแล้ววรินทร์ ไปที่ร้านใบตอง โอ้ยไม่ใช่ กัมพูเดีย เป็นสาวนักตกเป็นของนางสาววรินทร์เพชรประพันธ์ครับอมรไบชมรมจักรยานอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ครับเรียนเชิญท่านบุญชูศิลาหล่อมครับ เช่นเดียวกันครับเสร็จสิ้นการรับใช้ชาติในนามของนักกีฬาจักรยานเรียนเชิญท่านบุญชูศิลาหล่อมครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับไทยครั้งหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียน
ศรี ท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศ
ได้ร่วมกับจังหวัดจันทบุรีอำเภอ
ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อ
เป็นโล่ขอบคุณให้กับทางจังหวัดจันทบุรีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนักปั่นที่รักจ๋า นะ2 นาทีผู้ร่วมกิจกรรมที่ ครับ1 นาทีสาวๆจ๋าแม่เทศบาลทับไทรมีความสุขด้วยกันครับ มอบรางวัล ให้กับผู้ร่วมใจเด็กตัวเล็กๆของเราครับแล้วก็เดินไปด้านหน้าครับ นี่นะครับ ครับ ครับ วันนี้นะมาปั่นแล้วได้รถจักรยานกลับบ้านไปเรียบร้อยขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมเป็นกลับบ้านแล้วก็รถจักรยานกลับถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้
ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานประเทศไทย คณะกรรมการจัดการแข่งขัน หัวหน้าส่วนที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในงาน
8 ปีเต็มๆครับที่เรามาทำการแข่งขันติดต่อให้กับทางท่านพลเรือตรีพรหมเมธอธิแพทย์ ครับ วันนี้ รวมไปถึงเจ้าบ่าวครับ ปลอดภัยด้วย ขอให้ทุกคนโชคดี
ดูยางครับดูยางครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ เฟรมมาด้วยโอเค เอ๊ะเฟรมใช้ยางยี่ห้อ
จักรยานครับท่านผู้ชมครับ ด้วยความรักความปรารถนาดีจากท่านนายกสมศักดิ์เพียงทอง
เนี่ยครับ
ของทางจังหวัดกาญจนบุรีเลยทีเดียว ก็สามารถมารับการทานได้เลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากท่านแต่งตัวให้หล่อแต่งตัวให้สวยนะครับ5อันดับนะครับจะอยู่กับผมในรูปแบบของแชมป์ประจำสนามที่5แล้วก็ถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับแชมป์ประเทศไทยคะแนนรวม
กัมพูชาดิ
มีวินัยในการฝึกซ้อมและทุ่มเทให้อาเซ่ Custom Factory ไบนานเชปอง from Cambodia ครับ เอา ลอยกาสเมครับ from Cambodia ครับชาติไทย เหรียญทองแดงที่ภาพกับทางผู้ใหญ่ใจดี ร่วมบันทึกภาพกับ ซีเกมที่เวียดนามนะครับ